สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม Smoke Weed Cat Gaming นะครับวันนี้ก็อยู่กันใน Arma สาม eSport เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีภารกิจนะครับผม วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปสนุกด้วยกันวันนี้เราจะไป ขนหวีดนะครับแล้วก็จะเอามาแจกจ่ายให้ประชาชนในเมืองนะครับได้มีความสุขด้วยกันทั่วหน้านะครับผม โอเคอย่างแรกที่ต้องมีนะครับก็คือ Pilot License นะครับใช้ในการซื้อฮอ ผมจะใช้ฮอไปขนนะครับผมจะตอนนี้ผมจะต้องไป เบิกตังก่อนนะครับเพื่อที่จะไปซื้อเสื้อผ้าซื้อกระเป๋าอะไรพร้อม แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีนะครับตอนเราเตรียมของอะไรเสร็จเนาะ สวัสดีครับตอนนี้เรากลับมาแล้วนะครับผมก็ซื้อของเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ผมจะไป เรียกรถนะครับไปเออไปกาลาดไปกาลาดเอ้ยไปซื้อรถใหม่เลยดีกว่าแล้วเราจะเอา Land Rover นะครับแล้วเราจะเอา Land Rover ไปแอร์ไปแอร์แล้วเราจะเรียกฮอนะครับเรียกฮอแล้วเราจะไปขน weed ขน weed แล้วเราจะไป process process เสร็จเรามาแจกความสุขให้ประชาชนนะครับโอเค เบิกไปห้าหมื่นเผื่อค่า license ไม่รู้ว่าเท่าไหร่อ่ะ เอาไปก่อนแล้วกัน ซื้อรถครับผม โอ้ราคาสูงทั้งนั้นเลยอ่ะเราเอารถอะไรดีเนี่ย อืม คอสไบค์แล้วกันครับประหยัดหน่อย เกิดเป็นจนจำต้องทนหน่อยน้อง ฝากเงินครับ เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวเราจะไป air shop กัน เอาเฮียกดจะกดฝากไอ้สัตว์ โอเคครับผม ตอนนี้แล้วก็ได้เวลาแล้วครับเลิกงามยามดีไปกันเลย เราจะไป air shop กันนะครับโอเค เริ่ม บีบแต่บีบแต่โชว์เฟี้ยว ตอนนี้ก็จะขับรถไปเรื่อยๆนะครับก็ ไม่รู้นะครับว่าทริปนี้จะไปได้สำเร็จหรือเปล่า ก็มารับชมกันครับ ตอนนี้ก็ขับรถไปนะครับ โอเค ตำรวจหายอยู่ไหนหมดว่าออนสิบเก้าไม่มีเลยอะในเมืองหายหมดเลย นั่นแหละโอกาสดีครับเราจะได้ไปขนหวีดกันแล้วเอามาแจกคนในเมือง จะดูต่อหน้าตำรวจเลยคอยดู ไปไปไป ขับแบบซิกแซกนิดหนึ่งครับกันกันเดี๋ยวโดนยิง อีก หนึ่งจุดสาม โลครับผมโอเค ไม่รู้ว่าจะโดนดักยิงไหมครับ เข้ามาในเมืองนี้ เสี่ยงเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับผม เมืองนี้ยิงกันบ่อยมาก อึดอาชา ขับเก่งจ้าขับเก่ง อันนี้ขับรถไปเรื่อยๆนะครับ อย่าได้วัน ตอนนี้มี airdrop อู้ยเอาไปเก็บไปตัวคนเดียวจะไหวไหมเนี่ย ห้าร้อยโลนะครับผม โอเค เราอ้อมนะครับ เราไม่ไปทางสามแยกเดี๋ยวโดนยิง ฉลาดถ้าผมฉลาดหรือเปล่า โอเคครับ ตอนนี้ก็ขับรถไปนะครับผม จนกว่าเราจะไปถึงนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว โอ้โหย เลือดเหลือเก้าสิบเลย ไม่เป็นไร อึด โอเค ฮึบ อ่า คลิปนี้ผมตั้งใจจะเอากัญชานะครับ มาแจกประชาชนทุกคนในเมืองนะครับ แจกโดยไม่คิดเงินเลยครับผม ดูราคาฮอน ฮอซุ้งไหนวะ แอร์ช็อป โอเค ไปตรงนี้นะครับ อ๋อ ดูราคาก่อนนะครับผม ฮอใครเนี่ย โอ้ย น่ากลัวว่ะ ฮอเรเบลวะเนี่ย อืม แพงว่ะ สองล้านเจ็ด โอ้โห หมดตัวกันเลยทีเดียวนะครับ งานนี้ จัดไป เราต้องลงทุนนะผม สองล้านเจ็ด โอ้โห ถือว่าเจ็บตูดเลยอะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น แสนเบิกทีละแสนได้ป่าวะ สองล้านเจ็ด เอา เอาเลย กูหมดตูด เอาที่มึงสบายใจเลย ไม่เป็นไรครับ เพื่อภารกิจเราต้องยอมลงทุน จัดไป ชิชะเฮ้ย หายไปไหนวะ มันจะออกมาตรงไหนครับเนี่ย อ๋อ นั่นไง โอเคครับผม ตอนนี้เราก็จะไป wheat field กันเลย wheat field อยู่ไหนวะ อ่า wheat field wheat field ผมจำไม่ได้ว่ามัน อ๋อ นี่ไง เดี๋ยวเราต้องหา wheat process ไปด้วยครับ อยู่ตรงไหนนะ นี่ไง โอเค เราจะลุยแล้วนะครับผม ก็มาติดตามชมดูนะครับว่าผมจะไปรอดกับทริปนี้หรือเปล่าครับ ประชาชนจะได้รับกัญชาจากไร่จากผมหรือเปล่านะครับ โอเค ของสดต้องดีกว่าอัดก้อนอยู่แล้วนะครับ เราจะไปเก็บให้ประชาชนได้ดุดดำกัน โอเค เสียงฮอดังมาก สิบโลนะครับผม ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก โอเค สายลุงสวยมากเกมนี้ เดี๋ยวเราก็จะตัดขาก เอ้ยตัดฉากไอสัตว์ตัดฉาก โอ้โห ผมนี่มึนเลยครับผม เราจะตัดฉากไปตอนสำคัญสำคัญนะครับ ไม่ก็ตอนใกล้ถึงนะครับผม โอเค ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะครับ ใกล้ถึงวิดฟิลแล้วครับผม โอเค เราจะไปเก็บกันนะครับ อีกแค่สองโลนะครับผม เราจะมาเจอคนปล้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ที่แน่ๆเราไม่มีปืนนะครับผม มาลองดูนะครับว่าทริปนี้จะไปรอดหรือเปล่า ตอนนี้เซิร์ฟลื่นมากเลยครับ เอฟ พี เอส สี่สิบหก ห้าสิบ นะครับ ผมนี่ขับฮอแบบซิกแซกมันๆเลยครับผม นี่ เราใกล้ถึงแล้วครับ อีกเก้าร้อยเมตร แปดร้อยเมตร โอเค ผมขับฮอไม่เก่งครับ ต้องลงแบบออโต้อยู่ วิดฟิลจ้า ฉันมาแล้วจ้า มีคนไหมนะ ไม่มีใช่ไหมล่ะ ว้าฮ่าฮ่า เสร็จโกครับผม ไม่มีคน เสร็จโจรครับผม เสร็จโจร ได้เวลาโจรนะครับผม mark ดีๆหน่อย โอเค เราจะลงจอดวีดฟิลกันแล้วครับผม ไม่รู้ว่าทริปนี้จะไปรอดไหมนะครับ เรามาชมด้วยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับผม ตอนนี้ก็รีบเก็บก่อนนะครับ ตอนนี้คนยังไม่มา เก็บไงวะ โอเค เก็บครับผม เก็บ เร็ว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  เร็วเร็วสิ เร็วเร็วเร็ว ทำไมมันไม่ขึ้นวะ นี่ไง อุ้ย เราต้องเก็บตรงไหนตอนเนี้ย โอเคครับผมกดรัวๆตอนนี้ เรา เก็บไปเรื่อยๆนะครับผม กด Windows นะครับ เพื่อทำการเก็บแคนนาบิสนะครับ แล้วเราจะเอาไปโปรเซส เสียวว่ะ เสียวคนมากเลยตอนเนี้ย ขออย่าได้ทำร้ายกันเถอะนะครับผม ผมตั้งใจจะเอาของชิ้นนี้ไปแจกให้ประชาชนทุกท่าน แจกความสุขให้ประชาชนนะครับ โอเค เราจะทำตามสัญญา วันนี้เราได้มาห้าอันอยู่เลยอ่ะ โอ้โห ทำไมมันขึ้นช้างเนี่ย รีบเก็บครับผม รีบเก็บ ต้องทำเวลาหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะตัดฉากไปตอนเก็บเสร็จเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แคนนาบิสมาสิบหกอันแล้วนะครับ น่าจะพอแล้วล่ะครับ เราไม่ต้องใช้เยอะนะครับ โอเค ได้เวลาไป process แล้วครับผม ไป process กันนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะเอาไปแจกประชาชนนะครับ ที่เมืองคาวาร่าและอาเทล่าถ้าเป็นไปได้นะครับ โอเค ฝันนั้นยิ่งใหญ่นะครับ สู่หัวใจสายเขียวนะครับผม เฮ้ย ฮอฮอฮอ กูว่าแล้ว ยายา โอ้ย โอ้ย ไอสัตว์เอ้ย ไอสัตว์เอ้ย โอ้ย เวรกรรม ผมจะต้องทำยังไงต่อไปเนี่ย โอ้โหย ทำไงดีครับเนี่ย ผมจะทำไงดี ผมจะทำไงดี โอ้ย ไม่น่าเลย เราเลือกที่จอดไม่ดีอ่ะ โอ้ย ผมทำไงดีอ่ะ เสียดายแคนนาบิสมาก ดิสไปแล้วมันหายด้วยนะครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้ process ทำไงดีเนี่ย อืม ผมพอรู้แผนแล้วครับ มันจะมีอยู่ที่หนึ่งเขารับจ้างแบบรับส่งอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมมาลองติดต่อเขา เอ้ย มันได้ไหมวะ ลองดูนะครับ ลองขึ้นดู รอบนี้เราจะเอียงเครื่องขึ้นหน่อย เฮ้ย น้ำมันก็จะหมดด้วย จะไปรอดไหมเนี่ย ลองไปเติมน้ำมันก่อน เฮ้ย อย่านะ โอ้ย เวรกรรมอีกแล้ว เวรกรรมอีกแล้ว รอบนี้ตายแน่เลย โอ้ย เฮ้ย จะไปรอดไหมวะเนี่ย ชีวิตของผม จบลงที่ฮอลำนี้แน่เลยครับ ท่านผู้ชม แล้วน้ำมันต้องไปเติมไหนวะเนี่ย น้ำมัน น้ำมัน โอ้โห เราไม่รู้ด้วย เอาไงดีวะ รู้สึกที่ market มันจะมีหรือเปล่า ลองไปดูที่ market ดีไหม market คาวาร่าใกล้ เอ้ย market ตรงนี้ลัน โอเค เดี๋ยวไปดูที่ market กันนะครับ โอเคครับผม ไปต่อ ผมจะต้องเอากัญชาไปแจกประชาชนในเมืองให้ได้ครับผม ความฝันนั้นยิ่งใหญ่นี้ จะไม่มีทางยุติลง เฮ้ยเฮ้ย ทำไมฮอมันเสียศูนย์ง่ายจังวะครับ ตอนเนี้ย นั่นไง น้ำมันหมด มันมีอยู่ที่หนึ่งอ่ะที่เขารับจ้างแบบรับส่งฮอ เดี๋ยวผมจะลองไปติดต่อใน ที เอส ดู แล้วเดี๋ยว กลับมาพบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดต่อคลิปมาอีกที ผมต้องขอโทษทุกคนจริงๆนะครับ ภารกิจวันนี้คงมาถึงสิ้นสุดที่วันนี้แล้วครับ เพราะว่าตอนนี้เซิร์ฟมันเรียกรถหรือฮอไม่ได้นะครับ จึงทำให้คนอ่ะไม่มาไม่สามารถมารับผมได้ แล้วภารกิจของเราจึงต้องเป็นอันที่สิ้นสุดนะครับ ก็ เสียใจจริงครับ ไว้เจอกันใหม่ เออ โทรหาตำรวจดีกว่า อะไรวะตำรวจ โทรหาใครเนี่ย เก้าหนึ่งหนึ่ง โอเค วันเฮลนะครับผม ดูดิว่าตำรวจจะมาไหมครับ ไหนวะ ตำรวจหายไปไหนอะ นี่เปล่าวะ อ๋อ นี่ไงใช่แล้ว ไม่รู้ว่าตำรวจจะมาไหมนะครับ เราอะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่เสียสละเวลาเข้ามาดูนะครับ ขอบคุณครับ